สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น เอส Super Grain นะคะ วันนี้นะคะหนูก็มาทำคลิปส่งคุณครูนะคะนั่นก็คือว่ารีวิวสถานที่หนึ่งในโรงเรียนที่รู้สึกว่าชอบนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มันก็มีหลายมุมมากแต่ว่ามุมที่หนูชอบมุมที่หนูชอบที่สุดนะคะนั่นก็คือมุมนี้นั่นเองค่ะเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่เคารพธงชาตินะคะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ซึ่งมุมนี้อยากจะบอกว่ามีอะไรที่น่าตึงตาตึงใจมาก ซึ่งหนูเคยมาขอพรหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างหลวงปู่ก็ให้หนูตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุก ๆ อย่างเลย เอ่อหนูมีเทคนิคนะ อันนี้ให้เป็นพิเศษนะคะ ก็คือการขอพรแล้วให้ได้ผลนั่นก็คือเราขอพรตอนที่เรามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ไม่หวังผลไม่คาดหวังขอแล้วลืมไปเลยอย่างนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่ไปยึดติดนะคะ ขอพรแล้วปล่อยวางเราจะได้พรนั้นมาง่ายๆสบายๆนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะบริเวณนี้นะคะก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมุมข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าสวยงามมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ของพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็เป็นหลวงปู่สมชายฐิตวิริโยของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะพยายามทำให้สะอาดที่สุดตลอดทุกวันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ศักเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นมุมที่หนูนะคะชอบมากนะคะ แล้วก็เป็นมุมที่หนูรู้สึกว่าหนูศรัทธาจากหัวใจของหนูจริงๆนะคะ วันนี้ก็มาขอเพียงเอ่อมาพูดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ